ค่ะ JK โน๊ะนำเสนอให้ชมกับที่ดินปรับลดราคานะคะ แปลงนี้อยู่ติดน้ำและติดสวนสาธารณะด้วยนะคะทุกท่าน เป็นที่ดินเปล่าค่ะ ปรับถมไว้เรียบร้อยนะคะ ที่ดินโฉนด ขนาดเนื้อที่ แปดสิบห้า ตารางวา อยู่ติดถนนดำนะคะ เป็นถนนลาดยางค่ะ ติดน้ำบรรยากาศดี ติดสวนสาธารณะ มีพื้นที่สำหรับออกกำลังกายนะคะ ที่ดินปรับถมแล้วเรียบร้อยแปลงสวยเลยค่ะทุกท่าน อยู่ที่บ้านหลุกหมู่แปด ตำบลเหมืองง่า อำเภอเมือง จังหวัดลำพูนนะคะ ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านสร้างใหม่ค่ะ อยู่ติดถนน มีไฟฟ้า มีประปา มีท่อระบายน้ำนะคะ หน้าดิน หน้าที่ดินทุกแปลงเลยค่ะทุกท่าน การเดินทางสะดวกสบายค่ะ อยู่ใกล้กับแยกเมืองหงา ติดสถานปฏิบัติธรรม บ้านกล้าธรรมหนึ่ง อยู่ติดสวนสาธารณะกาญจนาภิเษกรเก้านะคะ ขับรถเข้าลำพูนใช้เวลาไม่นานค่ะ เพียง สาม นาทีเท่านั้นนะคะ ขับรถไปเชียงใหม่ทางซุปเปอร์ไฮเวย์ ยี่สิบ นาทีค่ะ ที่ดินตรงนี้นะคะ ทำเลดีๆแบบนี้ราคาไม่แพงค่ะทุกท่าน เจ้าของปรับลดราคานะคะ เหลือเพียง หกแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ เป็นที่ดินโฉนดพร้อมโอนได้เลย ส่วนค่าโอนคนละครึ่งนะคะ แปดสิบห้า ตารางวาค่ะ สนใจกำลังมองหาซื้ออยู่ ได้ไปไม่ผิดหวังนะคะ ทำเลดีที่สวย อนาคตที่ดินขึ้นแน่นอนค่ะตรงนี้นะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมพื้นที่ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลยนะคะ นัดหมายล่วงหน้าและไปชมพื้นที่ด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ ในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ